นี้จะพามาดูชุดคอนโซลคาร์บอนแต่งซิ่งกันนะครับ ว่ามีชุดไหนพร้อมสลับกันบ้างนะครับ แล้วก็มีรุ่นไหนที่สั่งได้นะ มาดูเลยที่ตะแกรงตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ Camry เอ ซี วี เจ็ดสิบ คาร์บอนลายสองเงาช่ำๆนะครับ เป็น part แท้ทำบนชิ้นงานจริงเลยนะครับ ครบชุดจริงๆมีมากกว่านี้นะฮะ แต่ติดโชว์ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ Honda Accord Generation สิบ นะครับ ตัวนี้เห็นไหม มีครบๆเหมือนกันชุดคอนโซล อ๋อ พวงมาลัยก็มีนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะครับ มาถึง Honda Civic เอฟ บี Boy นะครับ ชุดคอนโซลเกียร์ หัวเกียร์ ประตูมีนะครับ พวงมาลัยก็มีพร้อมสลับ นะ ถัดมาอีกนิดนึง อ่าอ๋อ นี่วงของ Corolla Cross ที่ใครถามไว้นะครับ ที่ว่าหนังเดิมลอกๆก็มาแล้วนะ มีพร้อมสลับ อ่า อันนี้ของเอ่อ Fortuner นะครับ โฉมปัจจุบันอยู่นะครับ มีแลกนะ มีแลก นะครับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับ ชุดเกียร์ หัวเกียร์เบรกมือ หัวเกียร์ของใครแตกหักเปื่อยนะครับ ยางเปื่อย ตรงช่วงนี้ของใครลอกล่อนเบรกมือลอก หมาสลับได้เลย มีพร้อมใส่ อ่า ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอฟ สิบ นะ มีครบชุดเหมือนกัน นะ แล้วก็มีอ่าพวงมาลัยแทรกไปนิดนึงกัน Ford Mustang นะครับ Honda Jazz จี เค นะครับ เอช อาร์ วี ถัดมานิดนึง อ๋อ นี่ เอฟ ซี เอฟ เค ครับ ลาย Ford ข้างในนั้นเป็นเอ่อตัว เอฟ อี ลายใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ลาย Ford กำลังทำอยู่แต่ลายสองมีแรกนะ พวงมาลัย เอฟ ซี มี อ่า มาดูชุดคอนโซลนี่ นี่ เอฟ ซี ลาย Ford มาแบบเต็มลำเลยนะ ถัดลงมานิดนึง นี่มีกระจกมองข้าง อ่าเนี่ยดูนอก นี่ครับ มือดึงประตูเราก็ทำนะ ของฮอนเอของ Fortuner Revo มีนะครับ กระจกมองข้างคาร์บอนก็ทำนะครับ อ๋อ นี่ไงมาแอบอยู่นี่เองหาตั้งนานของ Isuzu อ๋อ New D-Max นะครับ ทั้ง Mu X และ D-Max มีพร้อมสลับ ชุดคอนโซล Fortuner ชุดลายสอง เอฟ ซี นะครับ ครบครบเต็มลำแบบนี้เลย นะครับ นี่อ่าเราดูบนเสาต่อเนื่องกันไปเลยแล้วกัน บี เอ็ม เอฟ สามสิบ ลาย Ford Camry นะครับ มีนะวงสามก้านของ Estimo เอาผาดเวลไฟสองศูนย์นะครับ ตรงนี้เดินเดินไหนๆก็เอาครบเลยแล้วกันเนาะ มิซูนะครับ มิซูใครถามนะครับอ่ามีนะมิซูแล้วก็มาสด้าอาคันทาร่าแดงเฟี้ยวๆอยู่ตรงนี้ นะครับ หัวเกียร์นี่ก็มีข้างในสต็อกเพิ่มๆนะ เพื่อนๆถามมาได้นะ อยากได้หัวเกียร์รุ่นไหนนะ Ford Raptor ก่อน Next Gen ก็มานะนะครับ หล่อๆโอ้โหหล่อจริงครับรุ่นรุ่นนี้ หลบบนหลบล่างนะ มีพร้อมสลับ ถัดมานิดนึงชุดรีโวครบชุด full set มีนะครับผม นะรีโวเรามีอยู่นะ สต็อกเราพอมีอยู่ หรือจะชอบเป็นกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ทั้งลายสองลายฟอสนะครับ ต่างๆแบบหลายรุ่นนะครับ ทักมาถามได้ว่าอยากได้แบบไหน อ่าถามมาถึงชุดยาริสเอทีฟนะ ปีสิบเอ่อสิบเก้ามีนะสองพันสิบเก้ามีครบชุดเลยนะ หัวเกียร์นี่ก็มีนะครับ ทั้งแบบเต็มและแบบเสี้ยวอย่างนี้ก็สั่งได้ หัวเกียร์ธรรมดามาแล้วนะครับโตโยต้าใครถามไว้วันนั้นนะ หัวอีซูมีครับ อ่า นี่แบบให้เห็นกันแบบว่าทุกรายละเอียดเลยว่ามีรุ่นไหนบ้าง ซี เอช อาร์ มีครับ ซี อาร์ วี Gen หก นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็มาแล้วนะ มีพร้อมสลับ Honda ซี วี Gen สาม นะครับ Gen สาม กับ Gen หก มีเลย ถัดลงมาอ๋อนี่ของลูกค้าฝากวางไว้นิดนึง เอาไว้โชว์นะ <laughs> อ่านี่ Honda Civic เอฟ บี มีสามวงเลย นี่มานี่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 มาดูนี่นะครับอ่า Jazz City เอช อาร์ วี นะอ่า จี เค Honda จี เค ลายฟอนมีหล่อๆเข้ามาแล้ว นะ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ถามได้นะ ถ้าผมบอกไปไม่ครบชุดปาเจโร่ครบเซตมีนะครับ ตอนนี้ครบมีนะครับ แล้วก็ Vios หรือ เอ่อ Vios นะ Gen Gen สามมีนะครับ Vios Gen สาม นะ แล้วก็มี Civic หลบบน อันนี้ เอฟ บี Boy อ่าถัดมาเรื่อยๆ เอ็ม จี ห้า มานะครับ บี เอ็ม นะครับ จี สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ อ่า Mercedes-Benz บี เอ็ม เอฟ สามสิบ มีวงหนึ่งนะ Isuzu ก็มานะ สามก้าน ตัวก่อนใหม่ก็มานะครับ All New Line Force นะเพื่อนๆ เข้ามาแลกกันได้เลยนะ ใครชอบนี่มีสต็อกให้เลย นะ เอฟ ที แปดหก มีครับ นิสสันมีครับ มิตซูมีครับ อ่าขยับมาทางนี้นิดนึง นิสสันอ่านิสสันอเมร่าเทอร์โบมีครับ อ่าแอคคอร์ด Gen สิบ นะ ครบชุดมาแล้ว นี่ใครๆอยากได้นี่ก็เข้ามาเลย นะมีครบชุดเลยครับ Gen สิบ อ่าถัดมาชุดของนิสสันนะอเมร่าเทอร์โบ อ่าแล้วก็ Mazda นะ สองพันสิบเก้า นะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี่มีนะครับ พร้อมสลับนะ มีหนึ่ง หนึ่งวงนะ อ่านอกนั้นก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวมาดูอันนี้นิดนึง อ่า Toyota Wish นะฮะ Toyota Wish มี เอช วัน Hyundai มีนะครับ ทรงแลมโบ อ่า อันไหนนะ Prius ครับ เห็นเพื่อนเพื่อนถามกันมาเยอะ นี่ Mustang ก็มีอีกวงหนึ่ง Mustang มีสามเลยนะครับ เท่าที่ผม อ่า อ่า ให้ดูไปนะ แต่ถ้าใครอยากถามรถรุ่นอื่นก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ถามกันเข้ามาได้เลย นะ รุ่นไหนถ้าเรามีแลกได้เลย แต่ถ้าไม่มีสั่งทำได้ เดี๋ยวเราจะเอาวงสต็อกของเราทั้งหมดเนี่ย ไปทำให้ลูกค้าเลยนะครับ นะ ถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจนะ โปรดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ